รสรรพสัตทั้งหลายต่างก็ปรารถนาความสุขไม่ปรารถนาความทุกข์จึงได้ดแสวงหาความสุขสแสวงหาความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งที่หนทางที่แท้จริงที่จะเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้นั้นอยู่ที่ตรงไหนจะเข้าถึงได้อย่างไรก็ยังไม่ทราบต่อเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจา้าได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก และทรงชี้แจงแสดงธรรมให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้เห็นแจ้งในหนทางแห่งความดีโดยการให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนาเป็นต้นจึงจะสามารถเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ดังนั้นการที่เราสั่งสมบุญโดยการให้ทานรักษาศีล จรเดิญภาวนานับว่าเรานะั้นได้ทำถูกต้องตามคำสอนของพระบรมศาสดาแล้วสมควรที่จะทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่าได้ประมาทให้ทำด้วยความสุขทำด้วยความเบิกบานใจให้มีปีติในบุญทุกครั้งที่ได้ทำไปในชัยมงคลคาถาบทที่เจ็ด พระโบราณอาจารย์ได้รจนาเอาไว้ว่านันโทปนันทพุจฉังวิพุทธังมหิติงปุทเตนะเถระปุจเคนะธรรมาปยันโตอิทุประเทสวิทินาชิตวามุนินโทตันเตจสาพวตุเตชยมังคลานิพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จอมุนีทรงโปรดให้พระโมคคัลลานเถระพุทธชินโนรสไปปราบนันโทปนันทาน,นาคาราชผู้มีความรู้ผิดมีฤทธิ์มากโดยวิธีให้แสดงฤทธิ์ทรมานให้สิธิโดยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลน,นั้นขอชัยมงคลทั้งหลายจงเกิดมีแก่ท่าน ครูบาอาจารย์ทั้งหลายในโลกนี้จะได้ชื่อว่าเป็นแม่พิมพ์พ่อพิมพ์ของชาติหรือผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเจา้าลัทธิเป็นศาสดาซึ่งได้รับการยอมรับนับถือจากคนเป็นนันมากปราถนาจะสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดีมีความสามารถ และอยากให้ดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องดีงามแต่ก็ไม่สามารถสอนสิ่งมีชีวิตเหล่าอื่นนอกเหนือไปจากมนุษย์ได้ซึ่งสิ่งมีชีวิตในโลกและจักรวาลนี้นะ่ยไม่ใช่มีเฉพาะมนุษย์เท่านั้นที่ปรารถนาหลุดพ้นจากทุกข์พบความสุขอันเป็นอมตะ มีสรรพสัตว์อีกมากมายในสังสารวัตรที่มีความปรารถนาอย่างเดียวกันกับมนุษยชาติเพียงแต่ขาดผู้รู้ผู้แนะนำที่มีบารมีแก่กล้าจะมาแนะนำให้เขาได้พบผลทางสว่างในชีวิตเพราะสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานอกจากจะเป็นบรมครูของมนุษย์แล้ว พรองยังสามารถเทศนาสั่งสอนอม,มนุษย์นาคยักษ์เทวดาและพรหมให้แดบวรุุธรรมตามพระองค์ได้อีกด้วยกระทั่งพญานาคที่มีฤทธานุภาพมากสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ก็ไม่อาจจะเทียบพุทธานุภาพอันไม่มีประมาณของพระพุทธเจ้าได้เลย คำว่าศาสดาเอกของโลกนั้นก็คือสุดยอดผู้แนะนำสั่งสอนที่ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเก่งที่สุดเลิศที่สุดเพราะทรงสอนในสาว์ทุกหมู่เหล่าหลุดพ้นจากทุกได้สามารถเข้าถึงความสุขอันเป็นอมาตะได้เหมือนในเรื่องของพุทธชัยมงคลบทนี้ พระบรมศาสดาทรงเอาชนะพญาน,นาคนันโทปนันทะเรื่องก็มีอยู่ว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งอยู่ที่วิหารเชตวันทรงเข้ามาหากรุณาสมาบัติแพ่คายพระยามไปทั่วมือโลกธาตุทรงเห็นนันโทปนันทาน,นาคราช เข้ามาในขายพระยานก็ทราบว่าพญานาคนี้นะ่ะดุร้ายมากเพราะเคยสั่งสมบุญเอาไว้ในปางก่อนจึงมีฤทธิ์มากหากพระองค์เสด็จไปโปรดก็จะหันมานับถือพระศาสนาแล้วก็จะได้อุปนิสัยอันเป็นปัจจัยที่จะทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ในชาติต่อ,ตอไป เช้าตรู่ของวันนั้นก่อนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสด็จไปรับพระตาหารที่บ้านของอนาถาบินดิกาเศรษฐีพระองค์ทรงรับสั่งท่านพระอน,นุ์ให้แจง้งให้สงทราบว่าพระองค์จะเสด็จจาริกไปในเทวโลกก่อนที่จะไปฉันที่บ้านของท่านมหาเศรษฐี บรรดาพระมหาสาวกก็พาบริวารของตนที่มีอภิญญาสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ประมาณ500รลูกมาคอยรับเสด็จเพื่อติดตามไปสู่เทวลโลกขณะนั้นพยนนานนาคชื่อน,นันโทปนันทะเนรมิรกายประดุดเทพเจ้าบนสวรรค์ นั่งอยู่บนลัตนบบลลังสเวสวยฐีพยสมบัติด้วยความสำราญครั้นเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้ากับพระสาวกจำนวนมากเหาะมาก็กรธตามราษาผู้มีทิฏฐิมานะว่าตำนะเหล่านี้เห็นทีจะไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงเมื่อไปก็ต้งองเหาะข้ามหัวเรา แล้วฝนละองที่ติดเท้าก็จะร่วงหล,ล่นใส่เราควรที่เราจะขึ้นไปห้ามเสียคิดแล้วก็ปาฏิหาริย์กายให้ใหญ่เอาหางรัดเขาพระสุมเมนซึ่งสูงประมาณ84,000โยชน์ไว้ใช้พังพานปิดพบดาวดึงบันดาลให้เกิดหมอกควันกลบไปทั้งพบ พระรัฐบาลเถระเห็นความผิดปกติเช่นนั้นก็ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระพุทธเจ้าค่ะเมื่อก่อนพวกข้าพระองคมายืนอยู่ตรงนี้สามารถมองเห็นภูเขาที่อยู่ล้อมภูเขาพระสุเมนสามารถมองเห็นสวรรค์ชั้นดาวดึงได้สามารถมองเห็นเวชยันปราสาสได้ สามารถมองเห็นธงเบื้องบนเวชยานปราสาสตได้แต่มาบัดนี้กลับไม่เห็นอะไรเลยไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุอะไระระเจ้าค่ะเมื่อทราบว่าพญาน,นาคภู้มีอนุภาพเป็นผู้บรรดาลิศมาขัดขวางหนทางพระพุทธเจ้าก็อาสาที่จะไปปราพญาน,นาค ให้รู้จักคุณของพระบรมศาสดาแต่พระเทลระถูกพระพุทธองค์ตรัสห้ามพระอรหันต์รูปอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพระพัทยยะพระราหุลต่างกระถูนาสาที่จะไปปราบพญานาคพระองค์ก็ทรงห้ามเอาไว้เหมือนกันเพระาะทรงทราบว่า ไม่ใจวิสัยของพระอรหันต์องค์อื่นๆแต่อย่าทำลายทิฏฐิมรณะของพญาน,นาคภูมิมิฤทธานุภาพมากครั้นเมื่อพระมหาโมคลณะทุนาสาจึงทรงอนุญาตพร้อมทั้งทรงประทานพรให้มีชัยชนะแก่พญาน,นาคเมื่อพระมหาเถระได้รับพุทธานุญาตแล้ว ก็เนลมิตรกายเป็นพยานนาคที่มีร่างกายใหญ่กว่านันโทปนันทะนาคราชถึงสองเท่าแล้วรัดกายของพญานนาคราชให้อัดแน่นกับเขาพระสุเมนไม่ให้เคลื่อนไหวได้ฝ่ายพญานนาคราชถูกรัดจนกระดูกแทบจะแตก ก็โกรธบรรดาลโทวสัตว์ได้บังหวนควันพุ่งใส่พระเถระเต็มที่พระเถระก็เข้าวาโยธาบรรดานในควันเกิดขึ้นมากยิ่งกว่าพญานาคจึงทำอันตรายพระเถระไม่ได้พญานาคขัดเคืองมากได้พ่นเปลวไฟอันร้อนแรงเข้าใส่อีก พระเถระก็เข้าเตโชกศิน์เนลมิรไฟที่ร้อนแรงกว่าต้านทานเอาไว้ไฟของพญาน,นาคราชไม่อาจจะระคายเคืองผิวของพระเถระได้เลยแต่พญาน,นาคกลับถูกไฟของพระเถระเผาลนแทบปางตายพญาน,นาคคิดว่าสมณะรูปนี้ชื่ออะไรหนอ ทำไมจึงมีฤทธิ์มากอย่างนี้พระเถระรู้ความในใจของพญาน,นาคก็บอกให้ทราบว่าเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพญานาคจึงหาเรื่องต่อว่าท่านเป็นสมณนนะทำไมจึงมาทำร้ายข้าพเจ้าการกระทำของท่านนะ่ะม่ควรแก่สมณะเลยพระเถระตอบว่า เรานี้นั่ะไม่ได้ลงโทษท่านเพราะความโกรธแต่ที่ทรมานท่านก็หวังใจะให้ท่านละความเห็นผิดตั้งอยู่ในทางของพระอริยเจ้าท่านอย่ากโกรธเราเลยว่าแล้วก็กลับร่างเป็นสมณะเหมือนเดิมพร้อมก็สอนว่าท่านนะเป็นเดรัจฉานมีความประมาท ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษไม่รู้จักคุณของพระสัมมาสมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ตลอดจนมารดาบิดาครูบาอาจารย์ควรละหรือที่ท่านจะมาสำแดงความโกรธในพระสัมมาสมพุทธเจ้าและพระสาวกผู้มีคุณมากแม้และอองพระบาทจะตกลงมาเหนือเสียงของท่าน สิ่งนั้นก็เป็นมหามงคลยิ่งนักหาเป็นอัปมงคลไม่จากนั้นพระเถระก็บอกถึงอนิสงส์ของการบูชาพระพุทธองค์แก่พญาน,นาคราชว่าผู้ที่บังเกิดขึ้นมาในโลกนี้เนะี่ยยากนักที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้าเห็นพระพุทธเจ้าบางคนเกิดมาหลายสงฆ์ชาติก็ไม่ได้พบ อย่าว่าแต่การได้พบพระองค์เลยแม้แต่รอยพระบาทเขาอยากจะได้เห็นดังนั้นน่ะผู้ใดนะ่ะมีความเรื่อมใสในพระองค์จะได้พลานในสองอันยิ่งใหญ่ได้เสวยทิพย,ยสมบัติในเทวโลกชั้นใดชั้นหนึ่งในหกชั้นเพราะพระพุทธเจ้านะ่ะมีคุณไม่มีประมาณพุทธคุณของพระองค์งามากมาย เกินกว่าจะพรนานาให้หมดสิ้นไปได้ท่านาเป็นสัตว์เดรัจฉานในกำเนิดชั้นต่ำถ้าไม่รีบกลับใจก็มีแต่จะต้องตกไปในอบายอย่างเดียวเท่านั้นคำแนะนำสั่งสอนของพระเถระในครั้งนั้นทำให้พญานาคสำนึกผิดหรือไม่หรือยอมเชื่อฟังแล้วหันกลับมานับถือพระรัตนตรยัย เป็นสรณะหรือไม่อย่างไรเรื่องนี้ยังไม่จบนะจ๊ะเรามารับฟังกันต่อในวันต่อไปนะจ๊ะเพราะวันนี้เวลานำไม่พอเสีแล้วย่าลืมนั่งธรรมะไอ้ได้ทุกๆวันแล้วก็ทำจิตให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าในคุณของพระธรรมและพระสงฆ์ แล้วเราจะได้อานิสงส์ใหญ่ได้เข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาคือพระรัตนตรัยภายในกันทุกคนนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขออหนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงมัญญาสว่างสวยัยเข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท th ่านเทิน